ดั้นด้นไปครับ วันนี้พาคุณมาสัมผัสกับรถ BMW นะครับ2ซีรีส์ด้วยกันครับ คือซีรีส์3กับซีรีส์5เดี๋ยวลองมาดูกันครับ รถรุ่นนี้นี่เรียกว่าฮารูฮาราจริงๆนะครับ มาพร้อมความหรูหราและก็เทคโนโลยีต่างๆ มากมาย รวมถึงการทดสอบสมรรถนะในการขับขี่ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เรามาลองตัวซีรีส์5นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 520 ดีเซลครับ เราจะเริ่มวัดจับความเร็วนะครับ จาก0ถึง100เดี๋ยวมาดูกันว่าการขับขี่ smooth เพียงใดครับ คล่องตัวดีนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าให้อารมณ์ดีในการขับขี่ นี่เรายังขับอยู่ใน route นี้อยู่นะครับ ก็จะลงในเรื่องของการขับขี่นะครับ ทั่ว ๆ ไปด้วย หลังจาก0ถึง100มาแล้ว หนึบแน่นทรงตัวดีครับ ด้วยสมรรถนะของช่วงล่าง แล้วก็ขุมพลังเครื่องยนต์ที่ทำงานร่วมกับเกียร์นะฮะแล้วก็ยังมีในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆครับ ที่ช่วยในการขับขี่ ก็ทำเรียกว่าเป็นรถหรูที่ให้ความทันสมัย แล้วก็ให้ความปลอดภัยสูงด้วยนะครับ จากด่านวัด0ถึง100ก็จะมาด้านนี้ครับ อันนี้ความเร็วใช้ไม่เยอะครับ แค่ 60 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราออกทดสอบเลยครับ ความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเรื่องของการเบี่ยงเส้นทางนะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบด่านสลาลมนะครับ ก็จะดูในเรื่องของ handling การตอบสนองของพวงมาลัยนะครับ รวมถึงสมรรถนะในการทรงตัว ก็ถือว่าใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับ พวงมาลัยค่อนข้างแม่นและก็คล่องนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาขับตัวซีรีส์3นะครับ ก็คือ 330 Li ครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเรื่องเทคโนโลยีการขับขี่ การดีไซน์เรียกว่าสวยงามจริงๆนะฮะ เทคโนโลยีก็ละม้ายคล้ายกับซีรีส์5ครับ ด่านนี้ก็คือเป็นด่านของสลาลมครับ ก็จะลองในเรื่องของ handling พวงมาลัย แล้วก็การยึดเกาะทรงตัวนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เรามาถึงจุดที่เรียกว่าทดสอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปขับขี่กันที่ด้านนอกครับ ว่าดูอารมณ์การขับขี่สมรรถนะทั่ว ๆ ไปนี่เป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เราออกเดินทางนะครับ มาลองทดสอบขับขี่บนถนนทั่วไปใช้งานจริงครับ หลังจากที่ทดสอบในเรื่องของ handling พวงมาลัยกับด่านสลาลมนะครับ แล้วก็ มาทดสอบนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของอัตราเร่งนะฮะ0ถึง100ว่าเป็นยังไงบ้าง รวมถึงสมรรถนะการทรงตัวในช่วงของการเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลน ก็ถือว่าตัวของ 530 ตัวนี้ครับเป็นรถหรูรถใหญ่แต่ก็ให้ความคล่องตัวนะครับแล้วที่สำคัญคือในเรื่องของตัวซีรีส์ 5 นี่มีความพิเศษอย่างครับ สามารถที่จะ แชร์ในเรื่องของกุญแจนะฮะใช้มือถือเนี่ยเปิดประตูปิดประตูรถได้เลยนะฮะถึงท่านจะไม่อยู่นะครับ อยู่บ้านหรือจอดรถไว้บ้านแล้วเกิดไปเกะกะต้องการที่จะเอา คนที่บ้านต้องการรถออกก็สามารถที่จะใช้ ตัวสัญญาณแชร์เนี่ยผ่านมือถือได้เลยนะฮะถือว่าเป็นเรื่องดีครับ ที่สำคัญคือรถคันนี้นะครับ รวมถึงที่เป็นตัวซีรีส์3นะครับก็คือ 330 ก็ เรียกว่ามาพร้อมเทคโนโลยีที่เรียกว่าโอ้โหอัดแน่นจริงๆครับ ทั้งความปลอดภัย ทั้งป้องกันการชนการเตือนด้านหน้า อะไรต่างๆเรียกว่ามาอย่างครบครัน ก็น่าประทับใจจริงๆครับสำหรับ performance นะครับต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีอยู่ใน BMW รุ่นนี้ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม BMW Experience ครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจครับ เราขับรถด้วยกันทั้งหมด 2 ซีรีส์นะครับ 3 รุ่น ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ให้สมรรถนะในการขับขี่ที่ดีครับ ผมประทับใจมากครับเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีอยู่ในรถคันนี้เรียกว่ามากันแบบแน่นละเอียดมาก ฉะนั้นใครที่ต้องการรถที่สมรรถนะสูงนะครับ ขับสนุกนะครับ ก็ลองแวะเวียนมาสัมผัสกับของ BMW ได้ครับ